สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube สุขุสุขคนเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยอันก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมสุขุสุขคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็น <laughs> เป็นมื้อเป็นคืนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะที่อันสิอยู่นี่อันก็เลยเอ่อ มื้อนี้อันก็เลยสิเตรียมเก็บกระเป๋าเนาะค่ะเมียนของเก็บกระเป๋าเพราะว่า อ่ามื้ออื่นเช้าเนาะค่ะมื้ออื่นเช้านี่ คือว่าเราต้องแล้วก่อนตีห้าสี่สิบห้าเนาะค่ะหกโมงเช้าก็คือว่าอันต้องไปถ่าอยู่อันนั้นล็อบบี้ข้างล่างแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีอิหยังหลายอย่างสิต้องเฮ็ดเนาะค่ะก็ต้อง เคลียร์บิลอาหารหรือว่าอิหยังที่เราสั่งเพิ่มเนาะค่ะแล้วก็ อ่า เคลียร์ห้องเคลียร์หยังแบบนี้เก็บกระเป๋าเก็บกระเป๋าให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะว่ามื้ออื่นเช้าคือว่าเราต้องตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ <laughs> สิได้ออกแล้วพี่น้องสิได้ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ออกแล้วก็บ่ออกแล้วก็บ่ทันได้เมือดอกเนาะค่ะพี่น้อง คือว่าแหละเพราะว่าอันมาเฮ็ดเอกสารเนาะค่ะอันมาเฮ็ดเอกสารมาเดินเรื่องเอกสารอันก็เลยต้องเข้าไปกรุงเทพต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใดเนาะค่ะกรุงเทพช่วงนี้โควิดหลายแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเข้าเนาะค่ะพี่น้อง แต่จั่งใดก็อ่าอ่าสิ พยายามมา save เจ้าของตลอดเวลาเนาะค่ะเวลาเราไปไสมาไสแบบนี้เนาะค่ะ แต่จริงก็อยากเมือเลยเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> มาอยู่นี่ก็โดนเติบแล้วอยากไปเมือแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า เออแต่มันยังเมือบ่ทันได้เนาะค่ะพี่น้องก็เลยต้องอันนั้นก่อน ต้องไปอันนั้นก่อน ต้องไปเดินเรื่องเอกสารให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะจั่งค่อยสิได้กลับบ้านเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ <laughs> อีกอย่างเนาะค่ะอีกอย่างอันก็สิได้ไป ไปเปลี่ยนเปลี่ยนตั๋วที่ว่า เปลี่ยนตั๋วกลับนำเนาะค่ะเพราะว่า อันอันน่ะซื้อตั๋วไปกลับแค่ว่าเดือนเดียวเนาะค่ะบัดไอ้ตอนที่อันจองมานั่น อ่ารัฐบาลเขาบอกว่ากักตัวแค่สิบมื้อเนาะค่ะ อันก็ยังคิดว่าเอออย่างน้อยเราก็ยังได้ได้อยู่ อ่าสามอาทิตย์อยู่สองสามอาทิตย์อยู่อยู่บ้านเนาะค่ะ บัดนี้เอาไปเอามา <laughs> รัฐบาลเพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ว่ามาเป็นกักตัวสิบสี่มื้อเนาะค่ะบัดนี้อันก็เลยนี่แหละ ทีหลังอันสิบ่ซื้อละตั๋วไปกลับแบบนี้เนาะค่ะ <laughs> ทีหลังก็สิซื้อแค่ว่าขาเดียวดีกว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยเวลานั้นจั่งค่อยมันสิง่ายเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็บ่ยากดอกเนาะค่ะเราเข้ากรุงเทพเราก็ไปเปลี่ยนอันนั้น เปลี่ยนตั๋วไปกลับเนาะค่ะอันขากลับแบบนี้เนาะค่ะเลื่อนเวลาออกไปอีกเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนอันบ่ได้นอนอีกล่ะ เจอว่าฮอดตีห้าไหม พ่อใหญ่นิกโทรมาหาอันไหม พ่อใหญ่นิกโทรมาหาอัน พ่อใหญ่นิกว่า darling คันเธอบ่เฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ดวิดีโอน่ะ เธอก็เฮ็ดวิดีโอใต้เตียงเธอน่ะ ยกขึ้นเบิ่งมันมีหยังบ่ใต้เตียงว่าซั่น พ่อใหญ่นิกให้พ่อใหญ่นิกอีกบัดนี้แฮ่งคนสินอนดึกดื่นเนาะ อันก็บ่กล้านอนเนาะ อันย้านเพิ่นเว้าให้อันย้านนั่นน่ะเว้าเรื่องงานเรื่องนี้ให้อันย้านเนาะพ่อใหญ่นิก โอ้ย คนแฮ่งคันอยู่ผู้เดียวคนแฮ่งตื่นเนาะค่ะ บ่ตื่นหยังเนาะค่ะ ตื่นตื่นตื่นนั่นแหละ คนที่เขามักย้านกันนั่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ย ก็เลยบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ย้อนพ่อใหญ่นี่ก็เว้านี่ ยกเตียงขึ้นน่ะ ไปส่องเบิ่งเบิ่งมันมีหยังในเตียงข้างล่าง <laughs> คันเธอบ่มีบ่ฮู้สิเฮ็ดวิดีโอหยังพ่อใหญ่นิกแนะนำเนาะค่ะ ก็เลยว่าอุ้ย เธอบ่มีหยังสิเว้าล่ะพ่อใหญ่นิกนี่มาเว้าให้ดิฉันย้านแหละแทนที่ ก็เลยหือ เกลียดให้พ่อใหญ่นิกอยู่บ่ได้นอนเมื่อคืนย้าน เปิดไฟไว้เมื่อคืนเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ แต่ว่ามื้อมื้อบัดแลงอันต้องนอนแต่เว็นเนาะค่ะนอนแต่เว็นก็นอนบ่หลับคือเก่าเพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเนาะค่ะมื้อเช้าตื่นแต่ตีห้า เพราะว่าอ่ารถของรัฐเขาเริ่มรับส่งตั้งแต่หกโมงเช้าบัดนี้ คือว่าหกโมงเช้านะเขาให้เขาให้เราออกจากห้องแล้วเนาะค่ะ เขาให้เราเช็คเอาท์ออกแล้ว หมายถึงว่าหกโมงเช้าเราต้องอยู่ล็อบบี้ข้างล่างแล้วเนาะค่ะ คือว่า <laughs> หกโมงสี่สิบห้าคือว่าเราต้อง เอ้ยตีห้าสี่สิบห้านะเราต้องอยู่ข้างล่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างล่างละ <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวอันก็สิสิเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมเก็บกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะค่ะ สิได้กลับแล้วเนาะค่ะ จะได้อันก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่อหย่างนะคะกองข่อยคือบ่อยู่ <laughs> ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมสุขุสุขคนเนาะค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยตลอดมาเนาะค่ะเนาะ อันดีใจค่ะได้ออกแล้วพี่น้องโอ้ย ได้ออกไปย่างแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อเช้ามื้อเช้าละค่ะ นอนอีกคืนนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ รักษาสุขภาพอันบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ อันก็มีแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวอันสิไปหาเก็บเมี้ยนเสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะ บัดแลงเราก็สินอนแต่หัวเว็นแน่ต้องตื่นแต่ดึกเนาะค่ะมื้ออื่นเช้าเนาะ ค่ะ พ้อกันพ้อกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะพี่น้อง